สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้ผมจะชวนพี่น้องมานั่งรถไฟฟ้า BTS จากสถานี BTS อุดมสุข มุ่งหน้าไปยัง BTS จตุจักรเพื่อ ไปหมอชิต ไปขนส่งหมอชิตนะครับ ยุคนี้สมัยนี้เป็นยุค อะไรก็ทันสมัยไปหมด แม้แต่การเดินทางก็สามารถที่จะ กะเวลาได้เลยนะครับ เพราะว่าไม่ต้องห่วงต้องกังวลเรื่องรถติดมากมายนักนะครับ ก็คือการนั่งรถไฟฟ้านั่นเอง ไปชมบรรยากาศเลยครับ นี่คือ บรรยากาศของคนกรุงเทพนะครับ ตอนนี้ผมขึ้นรถไฟฟ้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ อยู่บนรถ นะครับ ผมจะเดินทางไปขนส่งหมอชิตนะครับ ใช้เวลาจากอุดมสุข ไปลงจตุจักรก็ประมาณ ห้าสิบนาทีโดยประมาณนะครับ ตอนนี้ก็มาถึง จตุจักรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แป๊บเดียวก็ถึงแล้วพี่น้องครับ กินกาแฟก็ยังไม่หมดแก้วเลย <laughs> เปรียบเทียบนะครับ หลังจากออกมาจากรถไฟฟ้าแล้วผมก็ลงสะพานเพื่อ จะต่อ รถไปที่หมอชิตนะครับ นี่ก็คือสวนจตุจักรนะครับ เป็นต้นไม้ที่เขียวชอุ่มสดชื่นเลยนะครับ ขอบคุณพี่น้องทุกคนที่มารับชมให้กำลังใจครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน พบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ
ตาโต ยกกระชับ สวย